เราก็มาไล่ดูกันนะครับ อ่านก่อนนะเขาบอกว่า the main stream of a river frequently is dividing into two or more branches near its mouth นะครับ หลังจากเราออกเสียงแล้วนะครับ ก็เราจะดูกันต่อนะครับว่าคำตอบเนี่ยมันจะไปตกอยู่ในข้อใดนะครับ อันดับแรกเนี่ยข้อสอบแบบนี้เราก็ต้องรู้ว่าอะไรคือประธานนะครับ อะไรคือกิริยาก่อน แน่นอนประธานเนี่ยมันจะกินตรงนี้ the main stream of a river ตรงนี้ เราสังเกตไหมครับ มันจะมี of กั้นอยู่ตรงนี้ แสดงว่าซ้ายกับขวาตรงเนี้ยหมดเลยเนี่ยเป็นประธาน ประธานก็คือผู้กระทำเช่นอะไรดีอะฉันกินข้าว ประธานก็คือฉันก็คือผู้กระทำนะครับ กินเป็นกริยาข้าวก็เป็นกรรมนะครับเนี่ยเราได้ตรงประธานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแปลกันด้วยนะ ประธานเราได้ตัวมี of ก็คือมีประธานตัวที่ 1 และประธานตัวที่ 2 แต่ทั้งร่มเนี่ยเป็นประธานนะครับ the main stream of a river นะครับ ตัวนี้หยุดแค่ตรงนี้ เขาบอกว่า the main stream of a river นะครับ stream ก็คือสายธาร main คือสายทางหลัก สายธารที่เป็นหลักก็คือสายของแม่น้ำของแม่น้ำแห่งหนึ่งเนี่ยเราได้ความหมายแล้ว อันนี้คือประธานนะครับ พอเรามาพิจารณาประธานปุ๊บในก้อนประธานนี้ พอพิจารณาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มี of อยู่ คือถ้ามันมี of อย่างเงี้ยมันแปลว่าของพวก preposition น่ะคือคำที่แสดงทิศทางตำแหน่ง เช่น ในนอกล่างบนซ้ายขวาหน้าหลังเงี้ยนะครับคำที่แสดงทิศทางตำแหน่งตัวนี้ต้องเป็นนาม ตรงนี้ต้องเป็นนาม นามแปลว่าอะไรคำนามก็คือคำที่แสดงถึงคนสัตว์สิ่งของสถานที่ หรือคำที่จับต้องได้นั่นเอง เข้าใจไหมคำที่จับได้เช่นปากกา ดินสอนะครับ ยางลบเป็นต้น อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าคำนามนะครับ ตรงเนี้ย river ก็คือแม่น้ำอันนี้เป็นนาม มันจับต้องได้นะครับ stream เป็นนาม <coughs> ก็คือลำธารหรือสายน้ำอันนี้เป็นนาม นามกับนามเห็นปะเนี่ย อันนี้ถูก พอเรามาดู stream อย่างนี้ปุ๊บ Stream หน้า stream มี main main แปลว่าหลักสำคัญ จำให้ดีหน้าคำนามเนี่ยมันจะเป็นคำ adjective adjective ก็คือคำที่แสดงลักษณะ คำที่แสดงลักษณะเช่น ผู้หญิง ที่มีลักษณะ สวย นะผู้หญิงเนี่ยเป็นนามก็คือคนสัตว์สิ่งของสถานที่ สวยเนี่ยเป็นคำ adjective คือแสดงลักษณะของคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ผู้หญิง สูง เนี่ยเป็น adjective แต่ภาษาฝรั่งเนี่ยมันจะอยู่หน้าคำนาม ภาษาไทยอยู่หลังคำนาม มันจะต่างกันนะครับ แสดงว่าลำธารเนี่ยเห็นนะตรงเนี้ยลำธารที่มีลักษณะเป็นเส้นหลัก อันนี้ถือเป็น adjective เส้นหลัก คำว่าหลักนะครับ หลักชัยหลักอะไรเงี้ย อันนี้ถือเป็นคำนามนะครับ ไม่งงนะ หลักเนี่ยเป็น adjective นะครับ เราได้คำนามแล้ว ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเป็นนาม อันเนี้ยเป็นนาม ตรงเนี้ยเป็น adjective adjective คือคำที่แสดงลักษณะของคำนาม แสดงว่าลำธารอันเนี้ยมีลักษณะเป็นเส้นหลัก ลำธารนี่มีลักษณะยาว ลำธารมีลักษณะสั้น ครับ อันนี้ถูก เขาบอกว่าลำธารของเส้นหลักของแม่น้ำ อันนี้เราจบตรงนี้แล้วนะครับ จบก้อนแรกแล้วนะครับ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะครับ เราจบเส้นแรกแล้วนะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราจบแล้วมาดู frequently นะครับ frequently นี่แปลว่าบ่อยๆ คำนี้ที่มันเติม l กับ y เนี่ยนะครับ ตัวอย่างเช่น she runs quickly คำนี้ มันจะต้องขยายกิริยา นะครับ ตัวที่ลงท้ายด้วย l กับ y เนี่ยขยายกิริยาขยายไปทำไม ให้กิริยามีชีวิต เท่านั้นเองนะครับ เธอวิ่งอย่าง ตัวนี้แปลว่าอย่าง เธอวิ่งอย่างเร็วเห็นไหมสมมติตัวที่เป็น ly ตัวนี้จะขยายกิริยาคือ dividing dividing ที่แปลว่าแบ่งนะครับ หรือแยกอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะอยู่ข้างหน้าก็ได้ อยู่ข้างหลังก็ได้ นะครับ <coughs> หน้าหรือหลังก็ได้ อันนี้ถูกแล้วครับ แล้วเขาไม่ได้ขีดเส้นใต้ พอเรามาดูข้อนี้ <coughs> พอเรามาดูข้อนี้ นะครับเราได้อันนี้แล้ว <coughs> พอเขาบอกว่า ปุ๊บ เขาบอกว่า ลำธารหลัก ของแม่น้ำ แบ่ง สู่คำนี้คือสู่ นะครับ แบ่งสู่ branches คือสาขาสมมุติแม่น้ำก็แบ่งเป็นสาขาอย่างเงี้ยแยกออกไป เป็นสาขา มาเติม s หรือ es คือหลายสาขา นะครับแบ่งเนี่ยแบ่งสู่ลำน้ำสาขาอันนี้ branches เนี่ยนะครับ แปลว่าหลัก แปลว่าสาขาคือมีแม่น้ำแล้วก็เป็นแยกย่อยอ่ะเนี่ยเขาเรียกลำน้ำสาขา นะครับพอเราได้น้ำสาขาเนี่ยมันเติม s ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย แสดงว่ามันสนับสนุนกัน เห็นไหมเพราะว่าตรงนี้มีก็คือ2 two คือ2 or แปลว่าหรือ more แปลว่ามากกว่า นะครับ แสดงว่า branches ตัวเนี้ย เนี่ยพอมันมี branches ตรงเนี้ยข้างหน้ามันจะต้องมากกว่า1เห็นปะเขามีคำว่า2 two และตัวนี้ or แปลว่าหรือ more แปลว่ามากกว่า นะครับมันสอดรับกัน มันสอดรับกัน นะครับ มันสอดรับกัน นี่ไงตัวเนี้ยเติม ses branch แปลว่าสาขา แสดงว่าตรงเนี้ยภาษาอังกฤษเนี่ยตัวข้างหน้ากับหลังเนี่ยมันจะพึ่งพิงกัน คือถ้าตรงเนี้ยเติม s เราเช็คได้ว่าตรงเนี้ยมันมากกว่า 1จำนวนมันก็ตรงเนี้ยถึงจะต้องเติม s เห็นป่ะ2หรือมากกว่าแสดงว่าตรงนี้เติม s อันนี้ก็เลยถูก main เนี่ยถูกแต่นี้ก็เหลือ b boy กับ d dog นะครับ เหลืออยู่2ตัวนี้นะครับ เหลืออยู่2ตัวนี้ นะครับ แสดงว่า มีลำน้ำที่ มี2หรือมากกว่า two or more branches near แปลว่าใกล้ near เนี่ยเป็นคำที่เขาเรียกว่า เป็นคำที่แสดงตำแหน่ง นะครับว่าใกล้ไกลแสดงว่าไอ้ใกล้หรือไกลตรงนี้มันต้องแสดงสถานที่ หลังมันนะ บอกว่าลำน้ำสาขาที่ใกล้แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นสถานที่เนี่ยแปลว่าใกล้ใกล้ its mouth ปากอันนี้ความหมายคือปากแม่น้ำ อันนี้ถูกแน่นอนเพราะเป็นสถานที่ แสดงว่าข้อ B ผิดเพราะว่าตรงนี้ near แปลว่าใกล้ใกล้บ้านใกล้โรงแรมใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้นู่นใกล้นี่ นะครับต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับไอ้ตรงนี้ตอนนี้เหลือข้อ B จะแก้ไขยังไงล่ะ จะแก้ไขอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ <coughs> เขาบอกว่า สายธารหลัก ของ แม่น้ำ แบ่งตัวนี้แปลว่าแบ่ง เขาแบ่งตัวเองไม่ได้นะครับ คือภาษาฝรั่งเนี่ยมันต้องใช้คำว่าสายธารหลักของแม่น้ำเนี่ยต้องถูกแบ่ง โดนแบ่ง เห็นนะ ถูกแบ่ง หรือโดนแบ่ง so into two or more branches นะครับ เป็นลำน้ำสาขาที่สองแห่งหรือมากกว่า near ใกล้ its mouth ปากของมันปากนี้ก็คือปากแม่น้ำสมมติตรงนี้ถูกแบ่ง นะครับถูกแบ่ง ปกติแล้ว นะครับ ปกติแล้วถ้าเราใช้ในข้อ B ใช้ในลำดับข้อ B นะครับตัวนี้ สมมุติเราใช้คำนี้นะ a river แม่น้ำ is dividing แปลว่ากำลัง ing แปลว่ากำลัง เนี่ยกำลังแบ่งมันแบ่งตัวเองไม่ได้มันต้องแปลว่าแม่น้ำถูกแบ่ง ฉะนั้นเราแก้นะจึงเป็น a river ถูกนะ ใส่ is เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ และตรงนี้ให้เป็นกริยา3แทนซะ แต่นี้เราต้องมาทำความไอ้ตัวนี้ ing เราเข้าใจแล้วนะเราต้องทำความเข้าใจกริยา3ช่องซึ่งครูย้ำไปหลายรอบนะครับแต่ครูก็จะย้ำใหม่เพื่อที่จะ ให้จำนะครับเพื่อที่จะให้จำปกติ a river นะถูกแบ่ง divide เนี่ย นะครับ Divide แปลว่าแบ่ง นะครับ divide แปลว่าแบ่ง ลองคิดดูซิ ว่าเรา จะได้คำตอบไหม กูให้ลองเวลาคิดแป๊บหนึ่ง Divide แปลว่าแบ่ง กริยาเนี่ยมันมี3ช่องกูจะอธิบายใหม่นะครับ กริยาในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด3ช่องเพื่อเราจะเข้าใจพื้นของเขาเนี่ยให้ได้ดีขึ้นนะครับ กริยาตัวอย่างเช่น see นะครับ play แปลว่าเล่นบอลเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ sit กริยาเนี่ยนะครับปกติเราจะต้องมีตาราง กริยา3ช่องซึ่งต้องหาซื้อหรือดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดก็ได้นะครับหาซื้อก็ได้ คำใดที่มีอยู่ในตารางกริยา3ช่องแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เขาจะต้องให้ผันรูปตามตารางตัวอย่างเช่นพอเราเห็น C เราไปเปิดมันมีอยู่ในตารางมันจะผันเป็น see saw seen มันจะเป็นอย่างนี้ คือมันจะผันรูปตามที่ตารางอันเนี้ยให้ไว้ อย่างนี้ นะครับ พอเราไปเปิด sit ไปเปิดในตารางมันก็จะเป็น sit sat sat ตารางมี อย่างนี้ แต่คำใดที่เป็นกริยาที่ไม่มีในตารางกริยา3ช่อง ย้ำว่าไม่มีนะครับ กริยาช่อง2กับ3ให้เติม ed ให้หมดทุกตัว เนี่ยเป็น divided divided แบบนี้ พอเข้าใจละ play 2กับ3ปรับอย่างนี้ก็ให้เติมเพราะมันไม่มีในตารางกริยา3ช่องเราต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะอะไรที่มันมีในตารางเนี่ยเขาก็ให้ผันรูปเฉพาะ ถ้าไม่มีในตารางเติม ed ให้หมดนะครับเราต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อน แสดงว่า divide ตัวเนี้ยมันต้องถูกแม่น้ำมันถูกแบ่งจึงเป็น is am are เห็นป่ะและบวกช่อง3พอเราไปเปิด ช่องที่3ไม่มี นะไปเปิดในตารางกริยา3ช่องไม่มีแสดงว่าช่อง2กับ3ต้องเติม ed พอเราเอา3เนี่ยเราก็โยงมาเลยจึงเป็น Divided แค่นี้เอง เนี่ยนะครับที่ผิด จึงเป็น is divided แต่นี้ก็มาแปลกันเพื่อให้ทำความเข้าใจนะครับ ไม่ต้องรีบหรอกนะครับ เพราะว่ามันยากบางทีมันนึกงงๆอะไรอย่างเงี้ย Is divided เขาบอกว่า the main stream of a river นะครับ สายธารหลักของแม่น้ำ frequently บ่อยๆ มักจะถูก divided คือแบ่งสู่ two or more branches นะครับ ลำน้ำสาขา 2 หรือมากกว่า ใกล้ๆ near its mouth ก็คือปากแม่น้ำของมัน พอเข้าใจแล้วนะ นี่แหละจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นอย่างนี้